สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะหนูนุ้ย
อ่าสวัสดีแฟนเพจของ Kitsadagoodcar ทุกท่านนะคะไฮไลท์วันนี้สองคันนะคะสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
สองคันไฮไลท์วันนี้แต่เมื่อกี้เราพาเดินดูทั้งงานแล้ว
อ่าฮะ
แต่เราอยากจะเน้นหลักๆสองคันวันนี้
ใช่ค่ะที่จะมานำเสนอ
ใครที่กำลังมองหากระบะที่เป็นกระบะดัมได้
ใช่ค่ะ
ลงของขึ้นของสะดวกสบายเป็นลิฟต์นะคะลูกค้ารีบเลยค่ะคันนี้นะมีคันเดียวเลยสำหรับ
มีลิฟต์ ค่ะ
Vigo Champ
ใช่ค่ะ
สองจุดห้า เจ ตัวนี้ดีเซลเทอร์โบนะคะลูกค้านะราคาพิเศษในไลฟ์สดนุ้ยกับพี่เดือนแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ดีเซลเทอร์โบนะคะลูกค้านะต้องบอกว่าปี สองพัน เอ่ออันนี้ปี สองพันสิบสอง
สิบสองค่ะ
นะคะลูกค้าเออแบบนี้ก่อนเผินๆเพราะว่า Vigo Champ ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าสไตล์ของเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะกระจังหน้าของเขา Vigo Champ ตัว J ยังไงก็คือยังคงที่จะเป็นสีดำอยู่แล้วสำหรับรถหัวเดี่ยวนะคะรถหัวเดี่ยวยังไงมันก็จะเป็น Vigo Champ หน้าเนี้ยกระจังหน้าดำอยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปในส่วนของลิฟต์ด้านหลังนะคะอ่านี่ตัวนี้อันนี้ไม่ใช่อุปกรณ์อะไรนะคะเป็นอุปกรณ์ในการดัมนี่แหละเนาะต้องบอกก่อนนี่อุปกรณ์เห็นไหมคะสายเขาแข็งแรงมากนะไม่ได้แบบว่าสายก้องแก๊งนะคะสายเล็กๆไม่ใช่นะสายสายไฟนี่หนักมากนะแล้วก็มีดัมนะคะขึ้นลงเนาะก็ว่ากันไปนี่อ่าให้ดูภายในก่อนสำหรับสภาพ สองพันสิบสอง วีโก้แชมป์ตัวนี้นะคะราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณผ่อนอยู่แค่ หกพัน นิดๆคุณได้รถกระบะที่สามารถขึ้นลงขึ้นของง่ายสะดวกสบายผ่อนแค่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ
มาที่ตัวนี้กันที่เรามานำเสนอนะคะ
มา ฝาท้ายเขานะคะจะทำเป็นแบบสไตล์ลิฟต์สไลด์เลื่อนลงขึ้นลงเนาะตัวนี้นะคะดูเขานะแข็งแรงนิดนึงแข็งแรงมากนะเพราะว่ามันเป็นเหล็กที่ค่อนข้างขนาดใหญ่เส้นใหญ่นะพี่เดือน
ค่ะ โซ่
โซ่อะเออมันมันไม่ใช่แบบว่าโซ่เล็กๆบางๆนะ
กองแกงหักง่ายตัวนี้ไม่ใช่ใช้เหล็กหนาอย่างดีเลยนะคะ
เออ
ตัวนี้ปลอดภัยสบายใจแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะบอกเลยว่ารับน้ำหนักได้หกร้อยกิโล
ค่ะ
เนาะรับน้ำหนัก
ยกครั้งหนึ่งเนี่ยรับได้หกร้อยกิโลนะยกขึ้นได้
เออนะคะวิธีการเขามีมาให้ทุกอย่างเลยเห็นไหมแล้วรับน้ำหนักได้หกร้อยกิโลนะไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะแบกอะไรเอออ่ะเดี๋ยวเราให้หันกล้องกลับไปดูครั้งนี้นิดนึง
ค่ะ ค่ะดูว่าเรามีรถเยอะขนาดไหนนะ
นะคะแน่
รถกระบะ
เรามาดูไฮไลท์อีกคันหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอลูกค้านะ
ค่ะ
เป็นในส่วนของตู้ทึบกระบะสแตนเลสนะคะ อ่า
เป็นมิตซูไททันนะตัวนี้ปี
เห็นไหมมิซูก็มี
สองพันสิบสี่ นะ ราคาถูก
มากๆ
มากๆเลยนะ สำหรับรถสไตล์อย่างนี้ทำมาหากินอย่างนี้นะคะ ราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี
ใช
สองพันสิบสี่
่
เครื่อง สองจุดสี่ ซี เอ็น จี นะ ติดจากศูนย์ ติดจากห้างเลยนะ และที่สำคัญตัวนี้ซื้อได้ผ่อน ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะ ตัวนี้ดูจากไลฟ์สดพี่เดือนพี่นุ้ยออกรถศูนย์บาท
ถูกต้องค่ะ นี
ค่างวดตกประมาณ
่
สี่พัน นะ ตัวนี้ผ่อนได้แค่ประมาณ สี่พัน นะจ๊ะ
อ่ะ
ตรงนี้นะ
อยาก อยากให้ดูว่าตู้ใหม่จริงๆนะคะดูค่ะ
ใหม่มากนะดูไม้อัด ดูจากไม้อัดได้เลย
ใช่ ดูจากไม้อัดยังไม่ได้มีการใช้งานใดๆทั้งสิ้น ตู้มือหนึ่ง
ตู้มือหนึ่งเลยตัวนี้บอกได้เลยว่า
หลังคามือหนึ่งนะคะ เออ
ใหม่จริงๆ นี่ใหม่นี่หัวนงหัวน็อตยังใหม่เลยนะรอยเจาะยังอยู่อยู่เลย
ใช่
เนี่ยคาบเขาเรียกอะไรอ่ะคาบไปเนี่ยเนี่ยที่เขาเจาะเข้าไปเนี่ยยังอยู่ยังใหม่มากๆ แล้วก็ไม้อัดนี่แบบไม่มีรอยเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใหม่เลยหัวน็อตดูได้เลยนะคะ ตัวนี้น็อตใหม่มากสนิมสักนิดเดียวก็ไม่มีเกาะเลยนะ แล้วก็ใช้เหล็กอย่างดีนะสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะพี่เดือนเออ
ตรงนี้ นะ บอกได้เลยว่าราคาพิเศษมากนะสำหรับในไลฟ์สดของเรา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตรงนี้เนาะ
แล้วในส่วนของตัวแก๊สต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เป็น ซี เอ็น จี ที่ติดตั้งเองเป็น
ค่ะ
ซี เอ็น จี โรงงานเห็นไหมคะ เขาจะมี
ติดมาจากศูนย์เลยนะคะ
เขาจะมี liner ปิดกั้นอย่างดีนะคะพี่เดือนเออ
ค่ะ มิตซูมอเตอร์นะคะ ตัวนี้นี่เป็นของแบรนด์มาจากติดมาจากในศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยสบายใจหายห่วงเนาะ ต้องเป็นที่
อืม
Kitsadagoodcar เท่านั้นนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าเขานิดนึงค่ะว่า อ่ะ ลองดูภายในเขานิดนึงค่ะพี่เดือนเป็นอย่างไรบ้างสวยมากข้างใน
ค่ะ สวยมากค่ะสวยงามมากๆใช่ค่ะ
เพราะเพราะว่ามันเป็นปี สองพันสิบสี่ อ่ะ คือเหมือนรถมันยังเป็นรถสภาพที่ใหม่อยู่นะคะ แล้วราคาแค่นี้คุณผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาท คุณได้รถกระบะเชิงพาณิชย์ไปตู้ใหม่ รถก็ใหม่นะคะ เครื่องทุกอย่างดีหมดแน่นอนคันนี้ไม่ต้องห่วงเลย แก๊สเราก็มีการจูนแก๊สให้ก่อนออก
ใช่ค่ะ
อืม เนาะ เออมานะท้ายรถ
นะคะ กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เตรียมปิดไลฟ์ครับ สาม สอง